อันนี้ก็คือเป็นหน่อ เป็นเหง้า เป็นตา เป็นหน่อแบบเนี้ยจ้ะพี่น้อง เนี่ยในตอนนี้กะ สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะคะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับไก่คือเก่าในช่องของ Kai thai in UK channel มื้อนี้พาพี่น้องอยู่ในบ้านจ้ะพี่น้อง ตอนนี้อยู่อังกฤษกะหิมะตก สวนกะเข้าบ่ได้เนาะจ้ะ เพราะว่ามันหนาวหลาย กะสิมาเฮ็ดงานอยู่ในบ้านเนาะจ้ะ มื้อนี้กะเลยมีออเดอร์เหง้าบัวหิมะที่ไก่ได้เก็บไว้แล้วกะเอาขายให้ลูกค้าเนาะจ้ะ ไก่ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ที่ลูกค้าที่ทางเฟซบุ๊กแล้วกะทางยูทูบที่เพิ่นได้ติดต่อไก่มาแล้วก็อยากได้พันธุ์ของบัวหิมะเนาะจ้ะ ที่ไก่ขายอยู่ในตอนนี้ก็คือเป็นสีขาวเนาะจ้ะ กะขายอยู่ที่เหง้าหนึ่งก็สิขาย 5 ปอนด์ สามเหง้าก็สิขาย 10 ปอนด์จ้ะพี่น้อง คันได้รู้เนาะจ้ะว่าเอาหม่องใดมันปลูก เอาหม่องใดบัวหิมะปลูกเนาะจ้ะ มื้อนี้ไก่ก็เลยสิมาเว้าให้พี่น้องฟังกันเนาะจ้ะ ในเหง้าหนึ่งนี่เนาะจ้ะ ในเหง้าหนึ่งเนี่ยจ้ะพี่น้องที่ไก่ขายเนี่ยเนาะจ้ะ ได้เป็น 10 กว่ากระถางเลยเนาะจ้ะ เอาหม่องนี้มันปลูกเด้อจ้ะ อันนี้ก็คือเป็นหน่อของบัวหิมะที่เฮาสิเอาไปปลูกแล้วได้ผลผลิตนะจ้ะ บัวหิมะสิมักดินที่ร่วนซุยเนาะจ้ะเนาะ ไก่ก็มีลิงก์ ไก่ก็มีคลิปวิดีโอที่พาพี่น้องไปปลูกแล้ว ไก่ก็มีคลิปวิดีโอคือกันจ้า แล้วก็มีแยกใส่กระป๋องกระป๋อง ตอนนี้อยู่ประเทศอังกฤษ ไก่ก็สิบ่ทันได้แยก บ่ทันได้เฮ็ดหยังเนาะจ้า ไก่ก็สิ ปกติไก่ก็สิตัดเป็นหน่อๆแบบนี้ แล้วก็ใส่กล่องโฟมไว้เนาะจ้า แต่ปีนี้มันหลายเกินไปเนาะจ้า ไก่ก็เลยบ่เฮ็ด ไก่ก็เลยเอาทั้งเหง้าเนี่ยจ้า ฝังลงดินอยู่ในกรีนเฮาส์ของไก่เนาะจ้า แล้วทีนี้เฮาสิไปแยกในเดือนใด เดือนมีนา มีนานี่เฮาก็สามารถสิแยกใส่กระป๋องกระป๋อง แล้วก็ไว้ในกรีนเฮาส์ได้เนาะจ้า แล้วไปปลูกอีกเทื่อหนึ่งก็สิเป็นเดือนพฤษภาคม กลางๆเดือนพฤษภาคม ฟรอสต์เบิดแล้ว อากาศอยู่ประมาณ 10 องศา พี่น้องก็สามารถเอาลงสวนได้เนาะจ้า ในเหง้าหนึ่งเนี่ยจ้ะพี่น้องสิได้ 10 กว่ากระถางเลย 20 เลยก็อาจสิเป็นไปได้เนาะจ้า เพราะว่าทุกๆตา ทุกๆตาของนี่ก็คือตัด ไก่ก็ตัดทำความสะอาดแล้ว ทุกๆตา ทุกๆเหง้าเนี่ยจ้ะพี่น้อง เป็นต้นของบัวหิมะได้เลยเนาะจ้า นี่พี่น้องสิเห็นเป็นตาเป็นเหง้า เป็นตาเป็นหน่อแบบเนี้ยจ้ะพี่น้อง เนี่ยในตอนนี้ก็แนะนำให้เอาไปเก็บใส่กล่องโฟมไว้ หรือเอาใส่กล่องโฟมแล้วก็เอาดินกลบไว้ แล้วก็ปิดให้มิดชิด เพราะว่าเฮาสิบ่ให้แสงเข้า เพราะว่าคันแสงเข้านะจ้า พวกหน่อพวกหยังจั่งซี้ เขาก็สิขึ้นมา เพราะว่าเขาเห็นแสง เขาก็สิเกิดตามแสงจ้าพี่น้อง ในช่วงระหว่างที่เฮาเลี้ยงเหง้าอยู่เนี่ย เฮาก็บ่ต้องให้เห็นแสงเนาะจ้าเนาะ แล้วจากเดือนมีนา มีนาเฮาก็สิค่อยเอาไปลงกระป๋องจ้า นี่ล่ะ คันผู้ใดอยากสิปลูกบัวหิมะก็คือเอาหน่อแบบนี้เด้อจ้าไปปลูกเนาะ อันนี้หน่อหนึ่งเนี่ยจ้าพี่น้อง สิได้ตั้งหลายต้นเด้อจ้าพี่น้อง แฮ่งตัดแฮ่งมีตั้งแต่หน่อจ้าพี่น้อง ก็สิเป็นต้นให้เฮาได้ไปเอาไปปลูกกันเนาะจ้า นี่ละจ้า ไก่ก็สิมาตัดแต่งทำความสะอาด แล้วก็สิส่งให้ลูกค้ากันจ้า ไก่ก็มีหกเหง้าเลยที่ไก่ได้ส่งให้ลูกค้ากันเนาะจ้า ไก่ก็สิขายสีขาวจ้า สีแดงไก่บ่ทันได้หลาย แต่สีแดงอะไก่ก็สิแถมให้ลูกค้านิดๆหน่อยๆนะจ้าเนาะ สินน้ำใจเล็กๆน้อยๆที่เฮาได้สิได้แบ่งให้ลูกค้ากัน ทั้งปลูกแบ่งปลูกขายเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ก็สิสีแดงก็สิบ่ค่อยหน่อใหญ่เนาะจ้า แต่คันพี่น้องได้เอาไปนั่นนะจ้าพี่น้อง อันนี้สิเป็น สิได้หลายคือกันจ้า อันนี้น่ะสิได้จ้าประมาณห้าหกกระถางได้เลยเนาะจ้า นี่จ้าจ้าพี่น้อง เดี๋ยวไก่สิมาตัดแต่ง พาพี่น้องตัดแต่งแล้วก็สิแพ็คให้ลูกค้าไปเอาไปส่งกันที่โพสต์ออฟฟิศกันเนาะจ้า จ้า เหง้าบัวหิมะของเฮาที่เฮาได้ตัดตกแต่งไว้เรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะจ้า ไก่ก็สิแพ็คใส่กระดาษ เพื่อเฮาสิเอาใส่แพ็คใส่กล่องอีกเทื่อหนึ่งเนาะจ้า เดี๋ยวไก่สิพาพี่น้องเฮ็ดในมื้อนี้เลยจ้า เนาะจ้า สีแดงเอาไว้ ได้ทั้งสอง สี่ หก สี่ เจ็ด เอาให้ลูกค้าแปดเลยจ้า แปดเหง้าเลยนะจ๊ะเนาะ เพราะว่ามันหลาย แบ่งกันไปปลูกจ้า นี่จ้า แล้วก็สิแพ็คใส่ เฮ็ดแบบง่ายๆเนาะจ้ะเนาะ ทำแบบง่ายๆไปเลย ตอนนี้อากาศก็หนาว ก็สิให้มีความอบอุ่นแหน่จักหน่อย นี่นะจ๊ะพี่น้อง เอาวิธีการแพ็คเหง้าหรือหน่อบัวหิมะ แล้วบางคนเพิ่นก็ทันได้รู้ บัวหิมะปลูกก็คือเอาหน่อเท่านั้นเด้อจ้า นี่พี่น้อง ไก่กะสิมาแพ็คอีหยังเรียบร้อยแล้วเนาะจ้า ไก่กะสิมาเอาใส่กล่องแพ็คกันเนาะจ้า ไก่กะสิส่งทั่ว UK เลยเด้อจ้า เฮ็ดแบบนี้เนาะจ้า เพราะว่ากะสิส่งด่วนกันเนาะจ้า เพราะว่าตอนนี้มีการส่งของคริสต์มาสหรือหยังต่างๆ โพสต์กะสิล่าช้าจักหน่อยเนาะจ้า ไก่กะสิส่ง บางคนลูกค้าเพิ่นกะสิอยากได้ของเร็วจั่งซี้ ไก่กะสิส่งด่วนให้เพิ่นกันเนาะจ้า อันนี้ไก่กะสิส่งด่วนคือกันจ้า สีแดงกะสิเป็นคนละสีแบบนี้ เพราะว่าเพิ่นสิได้รู้เนาะจ้า นี่ได้หลายเลย แล้วก็เต็ม แล้วเพิ่นสิมีออเดอร์ผัก เม็ดผักของไก่นำเด้อจ้า เม็ดผักของไก่ก็สิมีพวกข้าวโพดจั่งซี้ล่ะ เพิ่นสิเอาไปปลูก เพิ่นเป็นคนไทยเนาะจ้า แล้วก็สิแถมอันอิหยังก็ ผักกันคะน้า คะน้าให้เพิ่นไปปลูกนำเนาะจ้า ก็เพิ่นก็มาออเดอร์หลายเลยจ้า แล้วก็ผักชีของเฮาจ้าพี่น้อง ไก่ก็สิแพ็คใส่อันนี้ให้เพิ่นเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อจ้า ขอบคุณเนาะจ้า ที่เพิ่นได้เป็น FC แล้วเพิ่นก็เห็นเฮาว่าเฮาปลูกผักปลูกหยังจั่งซี้ล่ะจ้าพี่น้อง ไก่ก็ดีใจหลายๆเลยจ้า ที่ไก่ได้มีลูกค้าทั้งหลายๆทางเนาะจ้า ที่ไก่ได้มาเฮ็ดธุรกิจอยู่ใน มาเฮ็ดธุรกิจเล็กๆน้อยๆอยู่ในเมืองหนาวเนาะจ้าเนาะ การปลูกผักการอิหยังจั่งซี้ก็สิยากจักหน่อยเนาะจ้าเนาะ ก็สิยากแหน่จักหน่อย ก็บ่เป็นอุปสรรคจ้าพี่น้อง คันเฮาตั้งใจแล้วว่าเฮาสิเฮ็ด เฮาก็คือเฮ็ดได้เนาะจ้าเนาะ เอาคลิปดีๆมาฝากพี่น้อง คือเก่าจ้าพี่น้อง หวังว่ามันสิบ่เกิน 10 โลเนาะจ้าเนาะ เพราะว่าไก่ใส่ 10 โลซั่นเด้ เพิ่นก็สิได้กล่องใหญ่เลยจ้า ได้กล่องใหญ่แบบ ดีมากๆเลย นี่แหละจ้าพี่น้อง พาพี่น้องมาทำความสะอาด พาพี่น้องมาเบิ่งเหง้าบัวหิมะ หรือหน่อบัวหิมะ ที่ผู้ใดที่ทันได้รู้เนาะจ้าว่าเอาหม่องใดมันปลูกก็เอาหน่อมันปลูกเด้อจ้า บัวหิมะน่ะสิมักดินที่ร่วนซุยมากๆเนาะจ้า ของไก่สวนของไก่นี่ไก่ก็สิหมักดิน เตรียมดินตั้งแต่ตอนที่ยังทันได้หิมะทันได้ตก ตั้งแต่เดือนตุลาพู้นละจ้าพี่น้อง ไก่ก็สิหมักดินโดยมูลสัตว์หลายๆเนาะจ้า เฮาสิได้ผลผลิตดีๆ แล้วก็ได้กินผักปลอดสารเนาะจ้า มื้อนี้ก็พาพี่น้องเอาออเดอร์ของลูกค้าที่เพิ่นได้ออเดอร์ไก่มา แล้วไก่ก็มาแพ็ค ทำความสะอาดแพ็คให้ลูกค้ากัน มื้อนี้ไก่ก็สิไปส่งของให้ลูกค้ากันเนาะจ้า คันผู้ใดสนใจก็สามารถติดต่อไก่เข้ามาได้ หรือว่าสามารถที่สิอยากกินผักสดๆ ก็สามารถติดตามหรือติดต่อไก่เข้ามาได้เนาะจ้า ไก่ก็เฮ็ดผัก เฮ็ดธุรกิจน้อยๆเนาะ ปลูกผักไทยขายอยู่ในประเทศอังกฤษจ้า ไก่กะมาเฮ็ดเป็นได้ 2 ปี 3 ปีแล้วจ้า กะส่งทั่ว UK คือกันจ้า คันผู้ใดมักกะ คันผู้ใดอยากสิกินผักสดๆ กะติดตามหรือติดต่อไก่ได้เนาะจ้า กะละคลิปนี้กะสิขออำลาพี่น้องไว้เพียงเท่านี้เนาะจ้า หากผู้ใดมักกะอย่าลืมนะจ้า ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ Kai thai in UK channel สิได้มีคลิปดีๆต่อไป แล้วสิได้เอาสิ่งดีๆมาแบ่งปันพี่น้องจ้า พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้อง คลิปนี้กะสวัสดีจ้า บ๊ายบายค่ะ ไปส่งของกันจ้า